สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนดูเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาจุดประสงค์ หนึ่ง อธิบายการทำงาน คาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย สอง แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะก็คือ การหาข้อสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุสมผล การแก้ปัญหาโดยมีเหตุผลรองรับนะคะ อธิบายคำตอบด้วยเหตุผลได้ และใช้เหตุผลช่วยตัดทางเลือกทำให้เรานะคะ หาคำตอบได้รวดเร็วขึ้นค่ะ สรุปแล้วนะคะ ตรรกะก็คือ ความมีเหตุผล การคิดอย่างมีเหตุและมีผล เช่น หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ถ้าฝนตกต้นไม้จะเปียก โกโก้เป็นสุนัขใช่ไหมคะ ตัวโกโก้ดมกลิ่นได้ ดังนั้นโกโก้จึงดมกลิ่นได้ดีนะคะ นี่คือตัวอย่างของตรรกะ เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์กันนะคะ เห็น อี คิว ไหมเอ่ย อี คิว กำลังงง ตอนนี้ อี คิว กำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ อี คิว เจอปัญหาตรงที่ว่า ตอนนี้ใกล้ถึงเวลารับประทานอาหารเย็นแล้ว อี คิว รู้สึกหิวมากเลย ปัญหาของ อี คิว ควรจะเลือกรับประทานอาหารอะไรดีนะคะ จะเป็นของหวานหรือข้าวเย็นดีนะคะ นักเรียนลองมาช่วย อี คิว กันหน่อยนะคะว่า อี คิว จะคิดเหมือนนักเรียนคิดหรือไม่นะคะ ลองไปดูกันนะคะ อี คิว จะทำยังไงนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างนี้นะคะ อย่างไรดีนะคะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันนะคะ อ่า จากปัญหานี้นะคะ อี คิว เขาแก้ปัญหาอย่างนี้ค่ะ เหมือนกับที่นักเรียนแก้ปัญหาหรือไม่นะคะ อี คิว เลือกที่จะรับประทานอาหารเย็นนะคะ โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะที่ว่าใกล้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ ควรจะรับประทานอาหารที่เป็นข้าว ไม่ควรรับประทานอาหารที่เป็นขนม เพราะเดี๋ยวจะรับประทานอาหารเย็นไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายการทำงาน และสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้นั่นเองนะคะ นักเรียนคิดเหมือน อี คิว หรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะมาดูสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่ง วันนี้นะคะโมบายเห็นหนูโมบายไหมคะกำลังนอนอยู่เชียวนะคะวันนี้โมบายเจอปัญหาเสร็จแล้วนะคะโมบายนอนตื่นสายกว่าปกติ สิบห้า นาทีนี่คือปัญหาของโมบายนะคะโดยปกติแล้วโมบายจะตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าและรถโรงเรียนจะมารับโมบายในเวลาหกโมงสี่สิบนาทีทุกวันนะคะจะแก้ปัญหาอย่างไรดีเพื่อที่จะให้โมบายตื่นไปโรงเรียนนะคะไปทันรถโรงเรียนเหมือนปกตินะคะเรามาดูกันในสถานการณ์ปกตินะคะเรามาดูเวลากันนะคะหรือลำดับขั้นตอนกิจกรรมของโมบายในแต่ละวันนะคะในสถานการณ์ปกตินะลูกนะหนึ่งนะคะโมบายจะล้างหน้าแปรงฟันห้านาที สอง อาบน้ำอีกห้านาที สาม แต่งตัวสิบนาที สี่ เก็บของใส่กระเป๋าห้านาที ห้า รับประทานอาหารเช้าสิบนาที ใส่ถุงเท้าสองนาทีแล้วก็จะเดินไปรอรถโรงเรียนซึ่งใช้เวลาทั้งหมด สามสิบเจ็ด นาทีนะคะจะไปรอรถโรงเรียนก่อนที่รถโรงเรียนจะมาอีก สาม นาทีนะคะเผื่อไปอีก สาม นาที เพราะฉะนั้นนะคะแต่นะคะเหตุการณ์ปัญหาของโมบายที่ครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะให้กับโมบายนะคะว่าเราจะมีวิธีการนะคะใช้เหตุผลอย่างไรทางเลือกอย่างไรที่จะช่วยให้โมบายเนี่ยไปโรงเรียนนะคะทันขึ้นรถไปโรงเรียนทันถึงแม้ว่าโมบายจะตื่นสายไป สิบห้า นาทีอ่ามาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะคะไม่รู้ว่านักเรียนจะคิดเหมือนโมบายหรือเปล่านะคะการแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้ก็คือนะคะจากเดิมโมบายตื่นนอนหกโมงใช่ไหมคะแต่อย่างที่ครูบอกว่าโมบายตื่นสายไป สิบห้า นาทีแสดงว่าโมบายนอนตื่นนะคะตื่นเวลา หกโมงสิบห้า นาทีทำให้เกิดเงื่อนไขด้านเวลาที่น้อยลงใช่ไหมคะและนะคะเนื่องจากว่าตื่นสาย สิบห้า นาทีจึงจะต้องแก้ปัญหาและปรับกิจกรรมเวลาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ไปทันรถโรงเรียนดังนั้นโมบายจึงแก้ปัญหาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ล้างหน้าแปรงฟันนะคะจากเดิม ห้า นาทีก็ลดลงเหลือนะคะทำให้รวดเร็วขึ้น สี่ นาทีนะคะ สอง อาบน้ำจาก ห้า นาทีก็ลดเหลือแค่ สี่ นาที สาม แต่งตัวจากเดิม สิบ นาทีก็ลดลงเหลือแค่ ห้า นาที สี่ เก็บของในกระเป๋าจากเดิม ห้า นาทีต้องรีบแล้วใช่ไหมคะ ก็ลดลงไปอีก สาม นาที ห้า รับประทานอาหารนะคะ จากเดิม สิบ นาทีก็ต้องรีบเร่งละตอนนี้นะคะ เหลือ ห้า นาทีนะคะ หก ใส่ถุงเท้ารองเท้า สอง นาที ก็ต้องรีบเร่งเหมือนกันให้เหลือแค่ หนึ่ง นาที จากนั้นนะคะ เดินไปรอรถนะคะ จากเดิมที่เราใช้เวลานะคะ ถ้าปกติแล้วโมบายจะใช้เวลา สามสิบเจ็ด นาที เมื่อเราลด จำนวนเวลาลงมานะคะ ก็จะเหลือเวลา ยี่สิบสอง นาที และก็ยังทันที่จะรอรถไปโรงเรียนอีก สาม นาทีเหมือนเดิมนะคะ นี่คือการแก้ปัญหาโดยใช้ตรรกะนะคะ ในการแก้ปัญหาของโมบายนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เราจะนำเหตุผลทางเชิงตรรกะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้นักเรียนลองพิจารณาโจทย์ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ว่านะคะ นักเรียนดูโจทย์ดีๆนะลูกนะ ฉันเป็นตัวเลข ฉันไม่ใช่จำนวนคี่ ฉันมีค่ามากกว่า แปดสิบ ฉันมีค่าไม่เกิน เก้าสิบ ถ้าคุณเอาตัวเลข เก้าสิบ มาลบฉันออก ฉันจะไม่เหลืออะไรเลย นะคะอ่าไปพิจารณาเงื่อนไขกันนะลูกนะ เงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ จากเมื่อกี้ฉันเป็นตัวเลข ฉันไม่ใช่จำนวนคี่ แสดงว่าฉันเป็นอะไรคะลูก เป็นตัวเลขจำนวนคู่นั่นเอง เงื่อนไขที่สองนะคะ ฉันมีค่ามากกว่า แปดสิบ ฉันมีค่าไม่เกิน เก้าสิบ แสดงว่าฉันมีค่าตั้งแต่เท่าไหร่คะลูก แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า และ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ เงื่อนไขที่สาม ถ้า คุณเอาตัวเลข เก้าสิบ มาลบฉันออก มาลบฉันออกนะคะ ฉันจะไม่เหลืออะไรเลย ก็แสดงว่า เก้าสิบ ใช่ไหมคะ เอา เก้าสิบ มาลบเมื่อกี้ที่เราบอกว่าฉันมีค่าไม่เกิน เก้าสิบ ฉันก็มีค่า เก้าสิบ อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นฉันจึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่คะอ่ะติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก นะคะ ลองคิดดูซิ นักเรียนลองคิดดูซิอ่ะมาเฉลยพร้อมเดียวกันนะคะ จากโจทย์ปัญหาเงื่อนไขนี้ก็มีค่า เก้าสิบ นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ใครคิดได้เหมือนคุณครูบ้าง นักเรียนคนไหนที่คิดแล้วทำตามแบบนี้ได้บ้างแสดงว่านักเรียนสามารถเข้าใจเรื่องการใช้นะคะ เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ ค่ะ